สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการวิเคราะห์คู่แข่งทางธุรกิจนะคะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาคือเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ไปส่องว่าเขาทำอะไร แต่จะหาทางที่เราจะเอิดนำหน้าเขาได้ยังไง เหมือนกับว่าปัญหาที่เจอในข้อมูลก็น่าสนใจนะคะ คือหลายทีธุรกิจก็อาจจะเออไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือคู่แข่งจริง
ใช่เลยครับ หรือที่อาจจะแย่กว่านั้น คือไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไรดี มีอะไรต่างจากคนอื่นเขา
ๆ อืม ใช่ใช่
การเข้าใจคู่แข่งเนี่ยเลยสำคัญมากครับ ไม่ใช่จะไปหาเรื่องเขานะครับ แต่เพื่อหาความชัดเจนว่าเราอยู่ตรงไหนในสนามแข่งนี้ แล้วจะบอกคนอื่นได้ยังไง ว่าเรามีดีอะไร อืม
เหมือนหาจุดยืนของเราให้เจอ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ข้อมูลแนะนำว่าเราควรจะเริ่มวิเคราะห์ยังไงดีคะ ต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน
จุดแรกเลยครับ คือต้องระบุให้ถูกก่อนว่าใครกันแน่ที่เราต้องจับตาดู ข้อมูลที่ดูมาเขาแบ่งไว้หลายแบบนะครับ มีทั้งคู่แข่งทางตรงเลย คือขายของคล้ายๆกัน ราคาใกล้ๆกัน
อ๋อ อันนี้พอเข้าใจค่ะ
แล้วก็มีทางอ้อม คือแก้ปัญหาเดียวกันให้ลูกค้า แต่ใช้วิธีคนละแบบ แล้วก็มีแบบอื่นๆ อีกที่อาจจะมีลูกค้ากลุ่มเดียวกันบ้างนิดหน่อย เออมีข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่เรามักจะมองข้ามคู่แข่งทางอ้อมไป
จริงเหรอคะ
ครับ ทั้งที่จริง ๆ เผลอๆ จะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ เขามีวิธีง่ายๆ แนะนำนะ คือลอง search ด้วย keyword ที่คิดว่าลูกค้าจริง ๆ เขาใช้หานะครับ แล้วดูว่าใครโผล่มาบ่อยๆ ในหน้าค้นหา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใครโผล่มาบ่อยๆ คนนั้นแหละน่าจับตา
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
พอเรารู้แล้วว่าต้องดูใครบ้าง แล้วขั้นตอนต่อไปคือเก็บข้อมูลใช่ไหมคะ ต้องดูอะไรบ้างเอ่ย
ถูกต้องครับ ต้องเก็บข้อมูลแบบ แบบมีชั้นเชิงหน่อย ข้อมูลเขาก็แนะนำให้ดูตั้งแต่ สินค้าเขามีอะไร ราคาเท่าไหร่ โปรโมชั่นเป็นยังไง สไตล์คอนเทนต์ รูปแบบการสื่อสาร
อืม ดูเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือ เขาบอกให้ดูสิ่งที่เขาไม่ได้พูดด้วย
เอ๊ะยังไงคะสิ่งที่ไม่ได้พูด
เอ่อ Facebook Ads Library ดู ไม่ใช่แค่ดูว่าเขายิง ad อะไรนะ แต่ให้วิเคราะห์ว่าเขาใช้มุมมองไหน ข้อเสนออะไรในการคุยกับลูกค้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดูให้ลึกกว่าแค่เห็นว่าเขาขายอะไรราคาเท่าไหร่
ใช่ครับครับ พอได้ข้อมูลมาแล้ว
แล้วเอาไปทำอะไรต่อคะ เห็นในข้อมูลมีพูดถึง SWOT analysis ด้วย
ใช่ครับ ข้อมูลพวกนี้แหละเอามาทำ SWOT กับคู่แข่งเลย เพื่อจะหาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรคของเขา แต่เป้าหมายที่ข้อมูลเขาเน้นไม่ใช่แค่ list ออกมาเฉยๆนะครับ แต่เพื่อมองหาช่องว่างหรือ gap ที่เราจะแทรกตัวเข้าไปได้ สร้างความแตกต่างได้
อ๋อ การหาช่องว่างนี่เอง
ครับ ตรงนี้แหละที่มันเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ strategic positioning หรือการวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ คือหาจุดยืนที่เราได้เปรียบ มีข้อมูลจากแหล่งหนึ่งเขาเตือนไว้น่าสนใจครับว่า ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ คือ มัวแต่มองหาจุดอ่อนคู่แข่ง จะไปโจมตีเขา
อืม
แต่ลืมมองหาโอกาสที่คู่แข่งอาจจะมองข้ามไป ซึ่งไอโอกาสตรงนั้นอาจจะดีกับเรามากกว่าก็ได้
เหมือนร้านกาแฟที่ไม่ได้แข่งว่ากาแฟใครเข้มกว่า
ใช่ครับ แต่ไปเน้นขายบรรยากาศอบอุ่นน่านั่งอะไรแบบนี้แทน
เข้าใจเลยค่ะ งั้นการหาช่องว่างนี่แหละ ที่จะนำไปสู่การสร้างความแตกต่างในขั้นต่อไป และเราจะหาจุดต่างที่ว่าเนี่ยเจอยังไงคะ ในเมื่อตลาดก็ดูแข่งกันเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้คือหัวใจเลยครับ ข้อมูลเขาเสนอแนวคิดว่า ต่างให้ชัด แล้วขยายให้ใหญ่
ต่างให้ชัด ขยายให้ใหญ่
ครับ คือหาจุดที่เราทำได้ดีกว่าเขา หรือแตกต่างจากเขาแบบเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เน้นย้ำจุดนั้นให้มันเด่นออกมาเลย ลองถามตัวเองดูครับว่า ถ้าลูกค้าเห็นแบรนด์เราแวบเดียวแค่ สิบ วินาที เขาจะจำอะไรได้ อะไรที่เรามีแต่คู่แข่งไม่มี
อืม ต้องเป็นเรื่องใหญ่ ๆ หรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นเลยครับ ข้อมูลหนึ่งยกตัวอย่างได้ดีมาก คือแม้แต่ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆเนี่ย แต่ถ้าเราสื่อสารสม่ำเสมอ ส่งมอบได้จริง ๆ มันก็ส่งพลังได้นะ
อย่างเช่นอะไรได้บ้างคะ
เช่น คู่แข่งเน้นขายถูกอย่างเดียวเลย แต่เราเน้นเรื่องเออบริการหลังการขายที่แบบเทพมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ หรือคู่แข่งส่งของช้า เราก็ชูเลยว่าส่งไวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตี หรือถ้าภาพสินค้าคู่แข่งดูธรรมดาธรรมดาไม่น่าสนใจ เราอาจจะเน้นใช้รีวิวจริงจากลูกค้าที่มีเรื่องราวมี story น่าสนใจกว่า
อ๋อ เป็นการหาจุดแข็งเล็ก ๆ ของเรา แต่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ลูกค้าจำได้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วพอเจอจุดต่างแล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแปลงจุดต่างที่เราเจอเนี่ยให้มันกลายเป็นกลยุทธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ คือต้องชัดเจนไปแล้วว่าเราเก่งเรื่องอะไร แล้วสื่อสารออกไปยังไงให้มันตรงจุด ให้ลูกค้าเข้าใจง่ายแล้วก็จำได้ ผลลัพธ์ที่ควรจะได้ออกมาก็คือพวก key message หรือสารหลักที่เราจะสื่อที่มันคมชัด
ค่ะ
มี tone of voice หรือน้ำเสียงของแบรนด์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง แล้วก็มีกลยุทธ์อื่นๆ สนับสนุน ทั้งเรื่องราคา โปรโมชั่นคอนเทนต์ที่มันสอดคล้องกันหมด แล้วก็ตอกย้ำความแตกต่างนั้น มีข้อมูลชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าแบรนด์ที่มี key message ชัดเจนแล้วก็แตกต่างเนี่ย มีแนวโน้มที่ลูกค้าจะจำได้สูงกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ สรุปก็คือ การรู้จักคู่แข่งเนี่ยไม่ใช่เพื่อจะไปลอกเขา แต่เพื่อจะเข้าใจสนามแข่ง แล้วก็หาจุดยืนที่เหมาะกับเราที่สุด เพื่อที่เราจะสื่อสารคุณค่าของเราให้ลูกค้าเห็นเราชัดกว่าคนอื่นๆ
ถูกต้องครับ
เหมือนนักวิ่งที่รู้ว่าคู่แข่งวิ่งสไตล์ไหนทำให้วางแผนการวิ่งของตัวเอง เข้าเส้นชัยได้แบบไม่ต้องเหนื่อยเกินไป
ใช่เลยครับ มันคือการวางตำแหน่งตัวเองอย่างฉลาด แล้วก็สื่อสารความชัดเจนนั้นออกไป ไม่ใช่การมุ่งแต่จะไปชนไปปะทะกับเขาตรง
ค่ะ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ ลองคิดกันดูเล่น ๆ ว่า ถ้าเราต้องเลือกความแตกต่างที่ชัดเจนเพียงอย่างเดียวที่ธุรกิจจะหยิบมาใช้ สร้างความโดดเด่นได้เลยทันทีในตลาดของตัวเองเนี่ย สิ่งนั้นมันคืออะไร แล้วเราจะสื่อสารความแตกต่างนั้นออกไปให้มันทรงพลังที่สุดได้ยังไงบ้าง